Sommelier ก็เหมือนผู้ที่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาในเรื่องของเครื่องดื่ม โดยเฉพาะไวน์ทำให้ journey ของลูกค้าเนี่ย fulfill ขึ้น แล้วก็มีความเพลิดเพลินกับสิ่งที่เป็นเหมือน art จากทางเชฟมา แล้วเราก็มี art จากทาง front of the house ไป mix ด้วยกัน ตอนที่เชฟเรียนอยู่ที่นิวยอร์กเรามีโอกาสได้ไปอยู่กับเชฟ แล้วก็ได้ไปทัวร์พวก winery กัน ก็ได้เจอ winemaker ได้เจอคนทำไวน์ต่างๆตั้งแต่ช่วงนั้นนะครับ เราหลงรักไวน์มากขึ้น พอกลับมาเริ่มทำร้านกับพี่ชายนะครับเชฟต้น เราก็รู้ว่าเราอยากทำ wine list ดีๆแล้ว ถึงแม้ร้านที่เปิดตอนแรกเราอยากจะเป็น casual แต่ว่าเราก็อยากจะใส่เวลาใส่ความรู้ไปกับมัน เราอยากมี wine list เราอยากทำแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมา ก็โชคดีอย่างหนึ่งที่ซัพพลายเออร์ต่างๆ เขารู้จักเราเขาก็จะเชิญเราไปเจอกับ winemaker ต่างๆ หรือว่าเป็นแบบคนบริหารไร่ไวน์แล้วก็ได้มีการพูดคุยกันตลอดเวลา แล้วก็ได้โอกาสไป visit winery ต่างๆ มากขึ้นเรื่อยๆ อยากจะ represent ความเป็นไทยที่บวกกับอาหารไทยบวกกับเครื่องดื่มต่างๆ เครื่องดื่มทั้งอินเตอร์ทั้งไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นนุสราเนี่ยเราจะ create pairing ทั้งหมด ห้า pairing เรามี wine pairing เป็น standard wine อีกอันหนึ่งก็จะเป็น premium wine pairing ก็จะเป็น house ที่ค่อนข้าง big name แล้วก็เป็น wine ที่ค่อนข้าง premium ส่วนตัวถัดมาก็จะเป็น cocktail pairing cocktail pairing เนี่ยจะ base จากแอลกอฮอล์คนไทยทำอาจจะมีสาโท มีอุ มีอะไรอย่างเงี้ยครับที่เราเอามาผสมทำเป็น cocktail pairing แล้วก็มี mocktail แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น tea pairing tea ที่ได้มาจากโซนเชียงรายเชียงใหม่จากหมู่บ้านเล็กๆ บ้างชุมชนเล็กๆ ที่เขาทำ tea เราก็ทำเป็น tea pairing ในสไตล์ของเรา แล้วตัวสุดท้ายที่เรา create ขึ้นมาเราเรียกว่านุสรา pairing นุสรา pairing จะเป็นการ mix ระหว่าง premium wine รวมถึง cocktail รวมถึง Thai spirit ต่างๆ ผมคิดว่าบางจานเนี่ยไวน์มันก็เอาไม่อยู่เราก็เลยคิดว่าเราอยากจะเอาสาเกหรือสาโทมา pair กับจานจานนั้นอะไรเงี้ยครับให้มีวาไรตี้ให้คนได้เห็นว่า Asian culture เป็นยังไงด้วย เราก็ไม่อยากจะยึดติดกับ Western จนเกินไปทั้งหมด ไวน์ต่างๆ มา pairing กับอาหารไทยเนี่ยผมว่ามันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้แบบบางทีมัน lift up ตัว taste ที่เราไม่เคย taste มาก่อน หรือว่าอโรมาที่เราอาจจะไม่เคยสัมผัสมาก่อน แล้วมันก็ทำให้ evaluate พวกนั้นเพิ่มขึ้นไป ซึ่งพูดว่ายากก็ยากแต่ว่ามันทำให้มีความสนุก แล้วก็มีความแบบอยากจะท้าทาย มีความอยากลองเกี่ยวกับอาหารไทยได้มากขึ้น ถ้าหลักๆ แล้ว internationally ก็เรื่องของ Court of Sommelier ตั้งแต่ beginning Sommelier แล้วก็เป็น Certified แล้วก็เป็น Master Som แล้วก็มีอีกระดับหนึ่งก็จะเป็นอีกสถาบันหนึ่งเรียกว่า ดับเบิลยู เซ จะมี หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มี Diplomat ผมว่าทำให้คนมีความสุขในร้านอาหารได้มีความ happy กลับไป ได้มีความคุ้มค่ากับสิ่งที่เขาจ่ายมา Sommelier มันก็มีส่วนที่ทำให้เราสามารถซื้อใจลูกค้าได้ในหลาย ๆ อย่างในการอธิบายให้ลึกขึ้นในเรื่องของทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหาร ว่าทำไมตัวนี้ถึงเข้ากับตัวนี้ทำไมเชฟถึงเลือกใช้ตัวนี้ใน season นี้ทำไมเราถึงใช้ไวน์ตัวนี้ไปกับตัวอาหารจานนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ อยากให้เมืองไทยมีซอมเมเลียเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ได้โอกาสในการเขาเรียกว่า testing แล้วเปิดประสบการณ์จากคนรุ่นใหม่ๆมากขึ้น เราอยากจะทำช่องทางเหมือนกันอย่างเช่นที่นุสราเราก็มีการทำ training กับพนักงานตลอดตลอด เราอยากให้เขาได้ test มากขึ้น เพราะรู้ว่าเมืองไทยก็ไม่ใช่ wine country ขนาดนั้นที่เราสามารถจะ support ในส่วนตรงนี้ได้เยอะ และอยากสร้างเป็นเหมือน academy ขึ้นมากับเรียนรู้ด้านแอลกอฮอล์หรือด้านไวน์อย่าไปมองว่ามันคือสิ่งมึนเมา เราก็ต้องใช้มันให้ถูกประโยชน์ แล้วก็ทำมันให้ถูกหลักถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ